ทำแพนเค้กมื้อเที่ยงให้ คนป่วยจ้ะทุกคนจ้ะ เตรียมเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวทำแพนเค้กจ้ะ เนยทากระทะเนาะ เตรียมพร้อม โอ๊ย โอ๊ย เช็ดแล้ว อันนี้เปิดใหม่ แยมบลูเบอร์รี่โอ้ย แน่นเลย มันจุ๊บแน่นเลย แยมบลูเบอร์รี่ที่เราทำนะฮะ คนหน่อย น่ากินมาก ให้ก็ เดี๋ยวแบ่งเหมือนเดิม สูตรแพนเค้กค่ะดูได้ในคลิปเก่าๆนะทุกคนใครเป็น พี่ๆน้องๆที่เขามาติดตามใหม่นะจ๊ะ เราทำคลิปเยอะมากเนาะ สูตรแพนเค้กจ้ะ เอาอันนี้ให้แม่หน่อยวิปครีม อันนี้ให้แมทธิว อันนี้แมทธิวเขาไม่จัดเหมือนแม่เขาจะกินแบบต่างๆแบบไอ้นี่ ของแม่นี่ก็จะแบบ <laughs> โผดโผดหรอกนะ <laughs> อ่ะเก็บ ก็จะมี แยม แมทธิวเอาของแมทธิวไปเลยครับ แยมก็เอาไปอันนั้นแหละของแมทธิว
ตรงนี้
ครับ จ้ะ แพนเค้กมื้อเที่ยงจ้ะ เอาเราเรียงแบบนั้นเลยเหรอ
เอาครึ่ง
แม่ทิวก็ทำแบบนี้ไงทุกคน
ครึ่งแบบนี้ทุกคน
แล้ว
แล้ว
พับแบบนั้น
พับแบบนี้พับแบบนี้ อร่อยมาก
ครับนี่ วันนี้แม่จะไม่ทำกับข้าว พาแม่ทูไปกิน อะไรนะ อะไรนะที่ <laughs> ลืม
พิซซ่า
พาแมทธิวไปกินพิซซ่าใช่เดี๋ยวจะพาแมทธิวไปกินพิซซ่ามื้อเย็นทุกคน ตอนนี้กินมื้อเที่ยงไปก่อน
หลายๆแผ่น ดี
แม่ ทำงานถูพื้นไงทุกคนไม้ม็อบตีเอากับไอ้ฝาผนังตีเอานิ้วก้อยเขียวเลยอ่ะ เจ็บมากอ่ะ เฮ้ยหาแต่เรื่อง
หาแต่เรื่อง
เด้อของข่อยพี่น้องจ้านั่นละ ก็ กินประมาณนี้จ้ะ
แผ่นที่สอง
ไม่รู้มีกี่แผ่นนะของตัวเองอะ กินไป ขนาดป่วยนะยังทรงผมนี่โอ้โหทรงผมนี่ยังเนียบอยู่เลยอ่ะมันป่วยจริงหรือเปล่าเนาะ
มันหลอก
มันหลอก <laughs> กระโพดบอกว่าอยู่บ้านซื้อๆก็ได้ คักเน
อือหือ
ไม่เป็นจะได
อร่อยมาก
โอ้ย
Hur ska jag äta?
คักเนโอเคเดี๋ยวให้แมทธิวเพิ่นกินก่อนจ้ะชิ้นที่สาม
คิดว่าพอแล้ว
พอแล้วเหรอกินได้หมดเลยเอาไว้ทำไม
แค่นี้ก็พอ
เหรอ คนอื่นเขากระสินน้ำลายไหลน้ำเนาะ เป็นตาแซบ ก็ คือไม่ได้ซื้อมื้อเที่ยงมาเผื่อแมทธิวไงเมื่อไปจ่ายตลาดเมื่อวันเสาร์อะทุกคน เพราะว่าก็ไม่รู้ว่าลูกจะป่วยไงก็ไม่รู้ว่าลูกจะไม่ไปโรงเรียนไง ก็เลย ไม่มีอะไรให้กินเลย ก็เลยหาทำอะไร ตอนกลางวันนี่กินอะไรก็กินไปเลยนะกินขนมปังใช่ไหมแมทธิวกินขนมปังกับอะไรอะ
ชีส
กับชีสกับเนย ก็กินไป วันนี้แม่ก็ทำแม่อยู่แม่ก็ทำไอ้นี่ให้กินไงไอ้แพนเค้ก ตัวเองก็ทำเป็นสูตรแพนเค้กนี่ เดี๋ยวเล่าแล้วก็เล่าอีกนะทุกคนสูตรแพนเค้กนี่มาจากแมทธิวนะแมทธิว ได้สูตรทำอาหารมาจากโรงเรียนน่ะแล้วสอนให้แม่ทำเนาะ แล้วทีนี้ตัวเองก็ไม่ทำเลยทีนี้แล้วแม่ก็ทำให้กินนะทีนี้
แม่ทำไหนอร่อยมาก
มันเกี่ยวอะไรอ่ะมันสูตรเดียวกัน <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตไปกินด้วยจ้ะนั่นแหละก็แมทธิวเพิ่นเหลืออีกสองแผ่นไหม นั่นแหละทุกคนจ้านั่นแหละคลิปสั้นๆมื้อเที่ยงจ้า